มาเพาะไข่เห็ดละโงกขาวเนาะจ้ะ สามไข่
กำลังกำลังปูรู
เพิ่นบ่มีแดดเนาะอ้ายเนาะ
แดดบ่มีครับ
บ่ได้ปาดใส่เห็ดเด้อจ้ะเห็นน้องใหม่เนาะจ้ะ
มาเห็นน้องใหม่
อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พา พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดเด้อครับพิกัดไม้ก็อยู่ ทั้งผู้ทั้งเราพี่ละครับผมบ้านหนองเม็กครับผมตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ไปหลุมไปชมน้ำหลุมน้ำหลานเด้อครับ สิมานบ่มื้อนี้ ย่างขึ้นมาก็ส่งเมื่อยแล้วครับมื้อนี้
มาเพาะเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ
แม่นครับสุดท้าย
ด่างเก่าหน่อยเนาะ ผึ้งขาวสีชมพูเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ผึ้งแดงขาหลายเด้อจ้ะ
แม่นครับ
เห็ดเผึ้งเขาดงเนาะจ้ะ
มาปอเฮ็ดเผิงขอดงครับว่าแม่นสิหาหลายแล้วบ่นี่
คืออยู่ พี่ดอกนึงอ้าย
ออกทรง เก็บเลย ออก ปลายฝนต้นหนาวเลยครับ
แม่นจ้ะกำลังเนาะจ้ะเนาะ มาเพาะไข่เห็ดละโงกขาวเนาะจ้ะ สามไข่
กำลังกำลังปูรู
เพิ่นบ่มีแดดเนาะอ้ายเนาะ
แดดบ่มีครับแดดมีอยู่แต่ว่าแดดแต่ยามเช้าครับผม
ยามบ่ายก็ฝนตก
ช่วงบ่ายมาตกซุมื้อครับตอนนี้ แบบแห้งเลยฝน ผึ้งขาลายครับผม
ขาลายเลือดเนาะจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับผม
ผึ้งไข่
แม่นครับ หายากเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาลายเลือดเด้อครับ ผึ้งไข่ครับผมกำลังออก
ผึ้งขาลายเลือด หนังขาวเนาะจ้ะ
แม่นครับ ถุงมือถอดทิ่มใส่น้องเพ็ญ บ่ ละโงกเหลือง
เป็นไข่เนาะจ้ะ
ไข่ออกยาวเลยครับ
ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ ไข่เนี่ย อืม กำลังหน่อยเนาะ
หาก่อนบ่จะลง
นี่ก็แมนนี่
อือเอาดอกนี้บ่
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวเตะเลย
เอาโลด
แกงใส่หวกเนาะ
บ่แม่นแมนเบิดบ่กำลังบีบี
อืม เริ่มแล้วเด้นี่ ฝนบ่ตกได้เก็บเด้นี่
เพิ่นยังขาฝน
โอ้ยาวเลยตัวนี้
เนี่ย อืม ขอเลยเด้อจ้ะ
เอาโหลด พอได้มาน
อืม ให้กูไข่กระป๋อม ละโงกเหลืองเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดน้อยเนาะ
ไข่แหน่ <laughs> บ่ใหญ่ก็เอาโลด
ตัวนี้เอาไว้
เลาะไปทางผีก่อนเนาะ หาเห็นอีก
เป็นละโงกพระลานเนาะจ้ะ
แม่นครับ หาหลายแล้วบ่เห็ด
อืมค่ะฝน ฝนหนักแห้งโพดเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ได้จักหน่อยอุ้ย
แม่กันขึ้นเลยเนาะ
เอาแต่ตัวนี้ ปลูกไว้
อีบานเพิ่น
เอาไข่แล้วก็เอาบานบัด
จูมอยู่ไสบาน
จูมบ่ทันพอ
โอ้
อุ้ยขาเพิ่นหนาคักเนาะ บานใหม่ๆเลยเนาะจ้ะ
แม่น บานวันเสาร์นี้
โอ้ยมาพอแต่บัดจังสีเนาะ
บัดจังสีละแสบ
เขาพริกเขาเกลือดีเนาะ
<laughs>
<laughs> เสียดายเด้
แกงใส่หวกใส่ แมงละง่ำ
แกงแต่ แกงแต่เพิ่นก็คือสิอิ่มอยู่ดอก
แซ่บ คือเก่า ของกินของอยาก โอ้ แม่ตอมหู
พอกันแต่บัดเฒ่า
แล้วจังคือทอด คือทอดทมเพิ่น นี่ดูเพิ่น
บุ
หาจนเมื่อย
สวยงาม ไปไปเอาไข่
ไข่ไข่
กำลังเป็นไข่เนาะ
อื่นอื่นน้องเพชร
แม่นบ่
แม่น
พี่
มืออื่นมืออื่นมืออื่นอีกแล้ว
มันก็ออกหมองเป็นแปลนก่อนเนาะจ้ะ
อืม
หมองเด็ดหนามเนาะ เด็ดเอาก่อนนี่นี่นี่ โอ้ย
เอาคือเก่าบ่
เอาไปแกงแมลง
แกงกระแสบแล้วเห็ดละโงกเหลือง ของแสบ
กำลังแตก
นี่แม่นเห็ดเพาะเนาะ
ไข่นี่ปลาไว้เนาะจ้ะ
ครับ จูมงาม
จุ่มใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ครับผมเขามา หาเห็ดบ่มีครับผมแผนสองบาทนี่ เอาให้แล้วแรงครับผม พาลูกชายมานำเด้อครับนี่ พวกนี้เห็นไว้สองมือแล้วครับ จะ มามามือนั้นก็บ่ได้เฮ็ดครับผมได้บ่หลาย มามื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนแผน หากินตามธรรมชาติเด้อครับทางบ้านป่า ขึ้นเลยบ่ ไม่ได้เท้าไม่ได้อีพอ เอาขึ้นเอาขึ้นทางไม้ไปขึ้นทางไม้ ไปทางไม้ ครับผมช่วงนี้ก็ เป็นฤดูปลายฝนต้นหนาวครับผมใกล้สิ ขึ้นมาพี่เลยก็ได้มาขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยเท้า ระวังลมเด้อ ยังเนี่ยนะ ไม่ได้นะบ่เข้าดอกไม่ คือบ่ล่ะน้องเพิ่น
เออน้อยๆก็เอาจ้ะ
ตอมเบิ่งตอมเบิ่ง แต่เก่าตอมได้น้ำแล้ว
สอนก็พอแล้วจังสิคือ
บ่คือดอก พอบ่ลงน้ำมื้อนี้
สอนก็ลูกลูกมันทางสิไปเลย
โอ้ ถอนเขาเบิ่ง กินหัวกิน
ขึ้นไปพ้นเนาะ
บ่ขึ้นไว้ดอกสอนยาวหลายลูกเมื่อย โอ้ตัวงามคักเด้อครับ
มาหาแม่ใส่
โอ้ยของดีทางบัดป่าตัวนี้ มีแต่หัวครับผม
ลูกออด
ครับถอนถอนใส่กันเก็บใส่ตากับมันนะ มีแต่ตัวงาม พอดีแกงแกงใส่บะพริกเด้อครับ
แม่นจ้ะ เอาขี้ออกง่ายเนาะอ้ายส่ำนี้เนาะ
แม่นลวก จักหน่อย ต้มน้ำอุ่นๆอย่าร้อนแห้งครับผม บ่ต้องให้ได้ร้อยองศาเอาจักวาง
เออ
หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับความร้อน ลวก ลวกแล้วก็ เอาอันตะแกรงฮอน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 ค่อยๆ หรือเอาไม้ ไม้กระดามใส่เขาแกงแกงแกงจักหน่อย
แต่พี่
ก็พี่ก็ได้ก็แล้วแต่ ครับผม แกงใส่ใบ บักพริกอ่อน บักพริกอ่อนใส่น้ำ
ก็อีเลิศเนาะ
ผักอีเลิศจังหน่อยผักอีตูดีลง โอ้ยแซ่บ มันก็แล้วแต่ผู้มักคือเก่าล่ะครับผมบางเทื่อก็เพิ่นก็มกครับผม มกเป็นหวกธรรมชาตินี่แซ่บครับผม
ในหนองน้ำกลางภูเนาะจ้ะ
แม่นของกินทางบ้านป่าเด้อครับ ครับมื้อนี้ก็เอามกหวกมาตอนเอาหวกมาตอนครับผม
เราหาเฮ็ดเมื่อยแล้วเนาะจ้ะ
ครับไปเฮ็ดนี่ยอมเลยยอมเลยเฮ็ดนี่ <laughs> ต้องรอให้ฝนเบิดพุ่นล่ะครับหมู่เพิ่นก็ได้เก็บอยู่ผมหังยอม <laughs> ผม
เก็บเห็ดปวก
ผมไปบ่ถือหม่องจักเถื่อย่างมื้อหนึง โอ้หลายกิโลครับผมบ่เห็นก็เลยท้อ
ก็เข้าป่าทุกมื้ออยู่เนาะจ้ะ
เขาทุกมื้อครับเมื่อวานนี่ก็ขุดมันนำหาเห็ดปวก น้องเพิ่นเป็นผู้ขุดมันผมก็ย่างหาเห็ดปวกก็บ่เห็น ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็มานครับปีนี้ผมยอมรับอยู่ บ่ปานใดปีนี้ ปีหน้าว่าบ่สร้างเด้อ หรือว่ารอบหน้านี่เห็ดปวกออกรอบหน้านี่ แกงมาแกงมา ตัวงามๆเด้อครับ
สอนไก่โพดเนาะ
เออ
ต้องเอาไกลๆเอาผ้าให้นำเนี่ย
ว่านแหลกแหกมานครับผมไป ลุยต่อ ว่านที่สองเด้อครับลงต่อจากหม่องเก่าครับผม มื้อนี้ลูกหลานต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับผม ก็จังว่า ไปบ่ได้เฮ็ดครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็หาอยู่หากินตามธรรมชาติคือเก่าล่ะครับผมทางคนบ้านป่า ส่วนมากก็มีตั้งแต่เข้าป่าเด้อครับความรู้ก็บ่หลายครับผมคำเว้าคำจาใดผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษขออภัยในโอกาสนี้นำเด้อครับผม <laughs> ของกระทั่ง จังว่าเพิ่นเอาลูกชายปิดเทอมมานำ ขึ้นหม่องเก่าเนาะ ขึ้นหม่องเก่าเด้อครับให้เพิ่นอ้อมมาทางนี้ก่อน
ไว้
น้องก็บ่ใหญ่ดอกครับผม
นั่งมาดิจ้ะ
ไปรอฟังก่อนจังลงกลาง นี่ครับเรื่องน้อง น้องใหญ่ซื้อ <laughs> แต่ว่าหางบ่ใหญ่ น้องใหญ่อยู่หางบ่ใหญ่เพิ่นว่า เดี๋ยวเขามาผีที่ใหม่อีแม่ อ่ะเกี่ยวมาขึ้นหม้องเก่านี่
แม่นเด้อ
มีบ่
คือ
บ่มีบ่วะ อู้หวานคืออีหยังคืออุยุอาญะมีฮอดเหนียวบาน เหนียวก็มี
เหนียวบ่
เหนียวก็เดินเหนียวได้เนาะ ครับ แม่งเหนียวคนนะ อู้ตัวงามนี่เด้
เดี๋ยวนะเอาเหนียว
เอาโลดเนี่ย
คือบ่
คือ โอ้คืออยู่สิได้อ๋ออยู่ดอกคือ
เอ้ยสอนกับลูก
แมงแมงแมงข้าวสารก็มีเอาถุงใส่ครับต่างหากหรือว่าใส่ของ แต่ว่าเพิ่นนี่บินได้ครับผม
ต่อมาค่ะ
ตอมหาแม่ลูกเก็บเหนียเก็บขี้เหนียออกอยู่พี่ ตอมมาตอมมา ลูกชายผู้กลางครับผม แม่นเบิดเลย นี่ครับ เอาเรียบร้อยแล้ว
ได้หลายเติบเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อืมยุงกัด ตัวงามคักเนาะจ้ะ
สวยๆ
แมงอิหยังก็อ้าย
เหนียว
กินได้คือกัน
แม่งอนน้ำ แกงแซ่บคือกันครับผมมุกก็แซ่บ แต่ว่าขาดบ่ได้เด้อครับผักอีเลิศแกงหวก ใบใบชะพูครับภาษากลางๆเพิ่นเอิ้น
สม ใจสมออบแอบเนาะจ้ะ
ส้มอบแอบก็ได้ส้มติวก็ได้ แซ่บครับผมของกินทางบ้านป่า ที่สำคัญบ่มีสารพิษบ่มีสารเคมีครับผม กินแล้วมีแห้ง
มีแฮงเลาะ
ข้าวเหนียวห่อนๆ สดน้ำโกโกกเพิ่นว่า เก็บบักลาเก็บเผาแล้ว หลายอยู่เด้อครับ ของกินทางบ้านป่าจักหน่อยนี่
หาได้หลายแบบเนาะจ้ะ
หาได้หลายอย่างอยู่
น่าจะใส่ตุ่ม
จักหน่อยก็หาปูหาปลาครับผมหากบหาเขียด แล้วแต่ ปูก็มีปลาก็มี ครับแต่ว่าต่อไปนี่ก็สิเก็บเห็ด ที่แน่ๆคือเห็ดปวกล่ะครับผม เห็ดปวกแล้วก็สิเป็นเห็ดบดครับบาด เห็ดกอเห็ดหยังเลี่ยมๆไปแน่ ก็สิมีเรื่อยๆอยู่ แดงกอ แต่ว่าลูกหลานบ่ทันได้เก็บคือควรดอกเห็ดปวกปีนี้ เก็บแล้วนี่ก็สอนอีกจักวันน้องเพ็ญ
สอนจนได้แกงพุ่นแหล้ว
สอนไปเรื่อยๆเนาะ สอนไปเรื่อยๆเด้อครับ พุละ
บ่ายสามจังมื้อ
เนาะ
อืม
แม่นบ่อีแม่เอาปานนั้นอยู่บ่ เฮ็ดก็เลาะไปแจใดก็บ่เห็นครับผม เฮ็ดก็คือออก กันๆคือฝนนี่ล่ะ ออกจะได้ดอก
ฝนหลายโพด
เป็นมารดปอดแปดเฮ็ดปวกว่าแต่สิโขบก็บ่ทันโขบเด้อครับ
หายากเนาะจ้ะ
โอ้ยากแฮง เป็นน้ำฝนน้ำฟ้านี่แหละครับฝนเล็งแห้งหลายก็บ่ออกครับ คันสีแรงๆไปแน่เฮ็ดปวกคันดินมังๆแน่ก็ออกโลด ถ้าซ่อมเบิ่งว่าเพิ่นสิออกน้อยออกหลายอีกรอบสิมานี่ครับ รอบสิมานี่น่าจะเป็นรอบ ปิดเทอมเพิ่นบ่จักดอกเฮ็ดปวก สิได้หยุดไปดนอยู่ดอกจังสิออกอีก ถ้าฟังเบิ่งครับผมว่า เป็นแนวใด
บ่ออกเลยก็เป็นเด้
บ่แน่นอนเนาะ ครับ ออกอยู่ดอกน้องเพ็ญ มันค่าฝนบ่หั่น กำลังสิตั้งหลักได้ฝนมาก่อน เป็นเฮ็ดเผิงเฮ็ดหยังก็สิออกอีกอยู่รอบหนึ่ง ช่วงทรงหนาวทรงใส่หนาว ช่วงฝนฝนเช้า เฮ็ดเผิงเฮ็ดละโงกเฮ็ด ก็สิเป็นเฮ็ดหลายๆอย่างอยู่ครับสิออกมาอีก ก็สิได้เก็บอยู่โดนหลายหลายมืออยู่โดนพอสมควรอยู่ดอกคันเพิ่นออกมารอบนี้ ก็ถ้าฟังเบิ่งก่อนครับผม การคาดคะเนก็ได้ได้แต่คาดคะเนเด้อครับ บางเทื่อก็ ผิดคาดก็มี บางเทื่อก็มับ เกือบแล้วแล้วเนาะ
จ้ะ
อีกก่อน แข้งมาเบิ่ง
แกงหนึ่งเลย หลายเติบเด้อจ้ะ
คือว่า ใส่ได้อยู่ดอกมื้อ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนครับบาด ลงสอนอีก
เอาลงต่ำๆต่ำๆ
ตอนจังไดอี
อืมเรียนหลายหลาย
ได้ได้ห้อย
นี่สักล็อกสักล็อก
ยอเข้ามายอเข้ามาจับนี่ อือ
น้ำมันหลายเนาะ
น้ำบ่ไรนี่เราจะสอนง่าย
อ๋อครับเนาะ
ลูกชายเฮ็ดบ่ได้ครับเนี่ยนี่ นี่ต้องใส่ฝีมือ
แม่นบ่
อือ
เออ
ใส่ฝีมือใส่ฝีมือเนี่ยนี่ นี่
เออ
นี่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 
คักบ่ คักบ่ ปาด
ปาดแล้วบาด
บ่ได้ปาดใส่เฮ็ดเด้อจ้ะ
นี่ นี่ เออ เออมีหอนแมงดาหน่อยว่ะ
เดี๋ยวละ
แมงกระสู
แม่งกระสูเด้นี่ อุ้ย อันนั้นสิบ่อยากสอน บ่แม่นได้ซ้ำวังหันขึ้นมานี่
หัวหยัว เฮ้ยคือคักแต่
จับอันนี้นั้นเป็นคาแดนออกไปแล้วนะ
ไป พอถือเอง
เออ ตัวเก่าเนาะ
ตอนนั้นปิดคลิปแล้วครับ
มาเห็นน้องใหม่เนาะจ้ะ
มาเห็นน้องใหม่
อุ้ย
เอ้ย
กักเนาะ
เอาใส่เอาใส่ โอ้ย
บ่ได้เลือกกินเนื้อยากเนาะอ้าย
บ่ต้องเลือกหรอก สอนเธอเดียวเศร้าเลยเนาะ
บ่ฮู้ ปืด
<laughs> บ่โห อยากสอนอีกได้คน
จอนตัว
สอนเธอเดียวก็เอาละ
คือได้วะเนี่ยนี่
เฮ้ย
พุ่นน่ะ
ได้ถ้วยหนึ่งเนาะ
แม่น
วันนี่ รอบ
แก่หน่อยๆหน่อยเนาะ
รอบรุ่นมันสิถือบ่ล่ะอีแม่
บ่ถือก็ลองเบิ่งตัว
คือบ่
โอ้
เห็นผล
เห็นผล
เห็นผลเลยบัด
จ้ะก็ได้เวลาอวยเด้อจ้ะ
ครับผมก็มาเบิ่งยอดใดยอดมานน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับมื้อนี้สิโศกสิมานซำใดครับผม
แม่นจ้า
มื้อนี้ก็มีสองแผนครับผม สอนห่วงน้ำแน่
จ้านี่ก็สิเป็นเฮ็ดเนาะจ้ะ
มีเห็ดละโงกเห็ดเผิงจักเล็กจักน้อยครับผมมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ส่วนมากก็ละโงกบานเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็ละโงก ไข่ครับผม
ไข่ก็หลายเติบหน่อยเนาะ
<coughs> แม่นครับ
ตอนนี้ก็สิเป็นเฮ็ดโอ้ยบ่แม่นเป็นหวกเนาะจ้ะ
หวกเด้อครับ
แกงหนึ่งเนาะจ้ะ
หัวอหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับพอได้กินได้อยากอยู่ครับผมมื้อนี้ก็หมานค่อยๆหมานบ่แห้งเนาะ
จ้ะกะเห็ดหล่อเนาะจ้ะ
ครับรอเห็ดปวกเห็ดปวกเขาดอเห็ดปวกน้ำแกงจักหน่อยก็ออกดอก อ่ะนี่แม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเนี่ยเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียมลาพระจากกะ ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพระจากแล้วครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ